สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องเล่าสยองจากเว็บพันทิปกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเล่าจากท่านสมาชิกหมายเลข 1432893 ชื่อเรื่องว่ากูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทัก โดยเรื่องนี้เจ้าของกระทู้ก็เป็นผู้หญิงอีกเช่นเดิมนะครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เรานั้นเกิดที่เชียงใหม่ แต่พ่อแม่เรานั้นเป็นคนต่างจังหวัดซึ่งมาทำงานอยู่ที่นี่ เราก็เลยเติบโตและเรียนหนังสืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเรากำลังเรียนอยู่ปวช.ปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในช่วงเวลานั้นเราเป็นเด็กดื้อเงียบที่ชอบออกไปเที่ยวตอนกลางคืน แต่เวลาไปไหนเราจะขออนุญาตแม่ก่อนเสมอ ซึ่งในตอนนั้นมันก็เป็นวัยที่กำลังอยากรู้ อยากลอง มันก็จะต้องมีปาร์ตี้สังสรรค์กินเหล้าบ้าง แต่เราไม่ได้สูบบุหรี่ ตัวเราเองนั้นเป็นคนที่ขี้กลัวเรื่องผีมาก เชื่อในสิ่งลี้ลับ ผี วิญญาณ ซึ่งเวลามีใครมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง ก็จะต้องนอนไม่หลับตลอด แต่ถึงเราจะดูเป็นคนเกเรแต่เราก็ไม่เคยทิ้งการเรียน เราได้เกรด3กว่าตลอด สอบได้คะแนนเยอะที่สุดในห้องเสมอ เรามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ซึ่งสนิทมากกว่าใคร เพื่อนคนนี้มีชื่อว่าออม ปกติแล้ว ออมมันจะชอบมารับเราหน้าบ้าน และชอบให้เราไปนอนเป็นเพื่อนมันที่หออยู่เป็นประจำ ซึ่งหอก็จะอยู่ห่างจากบ้านเราพอสมควร อยู่ใกล้เขตมหาลัยแห่งหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับการเกษตร มีอยู่วันหนึ่งซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงฤดูหนาว ตอนนั้นอากาศหนาวมาก มันเป็นช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม มีเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นออมโทรมา เราก็เลยรับสายตามปกติ แล้วถามออมว่ามีอะไร ซึ่งออมก็ได้ขอให้เราไปนอนเป็นเพื่อนมันในคืนนั้น และเราก็ตอบตกลง จากนั้นก็ไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวไปนอนเป็นเพื่อนกับออม ซึ่งเหตุผลที่ออมมาชอบให้เราไปนอนเป็นเพื่อน ก็เพราะว่าออมมันมีรูมเมท แต่เรียนกันคนละสาขา แต่พักอยู่ห้องเดียวกัน และรูมเมทคนนี้มาชอบไปกินเหล้ากับเพื่อนห้องข้างๆ ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนที่เดียวกันแต่เป็นผู้ชาย ทำให้ออมมันต้องนอนคนเดียว และเมื่อเวลาไหนที่มานอนคนเดียว มันก็มักจะมาชวนเราให้ไปนอนเป็นเพื่อนเป็นประจำ เมื่อถึงเวลา4 ทุ่ม ออมมันก็ขับมอไซค์มารับเราหน้าบ้าน ต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าบ้านเราอาศัยอยู่ในบ้านพักของหน่วยงานราชการ ซึ่งอยู่ข้างในสนามกีฬา และจะอยู่ติดกับโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่ง จากนั้นเราก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์นั่งไปกับออม พอออกจากบ้านมา เราก็ต้องขับรถผ่านทางโค้งของโรงเรียนรัฐบาลที่ติดสนามกีฬาอยู่ อยู่ๆก็มีเสียงดังตึ้ง เสียงคล้ายๆกับก้อนหินกระทบกับใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ แน่นอนว่าออมเป็นคนขับและเราก็เป็นคนนั่ง ตอนที่เราได้ยินเสียงนั้น เราก็นั่งเฉยๆ ทำไมไม่ได้ยินอะไร แต่จู่ๆออมมันก็ทักขึ้นมาว่าเฮ้ย เสียงอะไรวะ ตะกี้ได้ยินปะ เราก็เลยด่ามันไป จะทักทำเหี้ยอะไร ไม่รู้หรอกคนโบราณเขาถือ เจออะไรก็ห้ามทัก กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักอย่าทัก เราต้องขอบอกก่อนว่าออมมันเป็นคนที่นิสัยไม่กลัวอะไร เป็นคนห้าวๆ เวลาได้ยินเสียงอะไรก็จะทักตลอด ซึ่งทำให้เราต้องเตือนมันอยู่หลายครั้ง แต่ออมมันก็ชอบเผลอทักตลอด พอได้ยินเสียงเราโวยวายขึ้นมา ออมมันก็เลยขอโทษเราที่เผลอพูดออกมา เพราะมันรู้ว่าเราเป็นคนที่ขี้กลัวผีมากที่สุดในกลุ่ม ขณะที่ออมขับมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปยังหอพัก ซึ่งทางไปจะต้องขึ้นสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำ และอากาศมันก็หนาวสุดๆ พวกเราต้องใส่เสื้อกันหนาว2ตัว ถึงจะพอบรรเทาความหนาวเย็นลงไปได้บ้าง ระหว่างทางอยู่ๆออมมันก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ทำไมลมตรงหน้ากูมันอุ่นๆวะ อุ่นมากเลยนะเว้ย เราก็งงๆ บวกกับได้ยินไม่ค่อยจะชัดว่ามันพูดอะไรของมัน เราก็ถามมันว่าอะไรวะ อะไรอุ่นๆ มันก็ตะโกนบอกเราว่าลม ลม ลมตรงหน้ากูโคตรอุ่นเลย มึงเอามือมายื่นตรงหน้ากูดิ ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่า มันพูดอะไรของมันวะ ลมอุ่นๆ ตอนนี้หนาวจะตายห่าอยู่แล้ว แต่เราก็ยื่นมือไปตรงหน้าออม ปรากฏว่าลมที่หน้ามันอุ่นจริงๆ อุ่นเอามากๆ เรารู้สึกแปลกใจก็เลยตอบกลับไปว่า เออว่ะลมมันอุ่นจริงๆว่ะ อยู่ๆออมก็พูดว่า เอองงว่ะ แล้วเอาไงดีวะ มีใครมันตามพวกเรามาหรือเปล่าวะเนี่ย มึงคิดไงวะ เมื่อเราได้ยินออมมันพูดอย่างนั้น เราก็ตกใจด่ามันยกใหญ่ อีห่าพูดอะไรของมึงคูปากไปเลยกูกลัว แล้วเราก็นั่งเงียบๆ เพราะมัวแต่คิดว่าทำไมลมมันถึงอุ่นขนาดนั้น ทั้งๆที่อากาศหนาวจะแย่อยู่แล้ว มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย มันทำให้เราเริ่มกลัวขึ้นมา ขณะที่เรานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อยู่นั้น ออมก็ขับผ่านสะพานมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะต้องเข้าไปยังถนนที่มุ่งหน้าไปยังสี่แยกไฟแดง ซึ่งระหว่างทางจะเป็นทุ่งนาที่รอบข้างมืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงอะไร จะมีก็แต่รถยนต์ที่สวนมาบ้างเป็นบางครั้ง ในตอนนั้นเรากลัวมาก ใจมันหวิวๆ พานึกจินตนาการต่างๆนานา คิดนั่นคิดนี่ว่าจะมีผีโผล่มานั่งบนต้นไม้หรือเปล่า หรือจะมีผู้หญิงผมยาวโผล่มาโบกมืออยู่ข้างทาง แต่จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงดังลั่น ซึ่งเป็นเสียงของชายแก่ๆคนหนึ่ง ร้องว่าเฮ้ย ในถนนที่มืดสนิท มันทำให้เราตกใจสุดขีด จนต้องนั่งก้มหน้าก้มตากอดไอ้ออมพร้อมกับอุทานอย่างตกใจอย่างสุดเสียง ซึ่งนั่นก็ทำให้ออมมันตกใจเสียงเรา จนทำให้รถเซไปเซมา จากนั้นออมมันก็ถามเราว่าเป็นเหี้ยอะไรของมึง เราก็ได้แต่กอดออมมันอย่างเดียวแต่ไม่ได้พูดอะไร ซึ่งไอออมก็ปลอบเราว่า ใจเย็นๆมึง ที่ได้ยินตะกี้มันเป็นเสียงลุงที่อยู่ในทุ่งนา เขากำลังส่องกบอยู่เว้ย กูเห็นอยู่นี่ มึงนี่จิตอ่อนจริงๆ พอได้ยินที่ออมบอก เราก็หัวเราะกันยกใหญ่ พอคิดได้ว่าทำไมเราถึงได้กลัวขนาดนั้น จนในที่สุด พวกเราก็มาถึงหอพักของไอออมสักที ตอนนั้นมันเป็นเวลา5 ทุ่มกว่าๆแล้ว ลักษณะหอของเพื่อนเราไม่ได้หรูหราอะไร เป็นหอพักตึก2ชั้น ชั้นหนึ่งจะมีห้องประมาณ5ห้อง แล้วก็จะมีลานจอดรถอยู่ตรงหน้าหอพัก ราคาเช่าหอพักก็ไม่แพงมากนัก แล้วห้องของออมก็จะอยู่ชั้นหนึ่ง เป็นห้องที่อยู่ตรงกลางๆ ซึ่งในตอนนั้นเราก็ได้ลืมเหตุการณ์ที่ออมมันทักเสียงดังใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ไปเรียบร้อยแล้ว พอออมมันเปิดประตูเข้าห้องไป เราก็เอากระเป๋าโยนไปไว้ที่เตียงนอน เตรียมเสื้อผ้าผ้าขนหนูเพื่อที่จะไปอาบน้ำและเตรียมตัวนอน ส่วนไอออมมันก็เดินไปนั่งเล่นคอมที่โต๊ะ รอให้เราอาบน้ำเสร็จ พอเราเข้าไปในห้องน้ำก็ถอดเสื้อผ้า เอาผ้าขนหนูและเสื้อผ้าที่ถอดไปแขวนไว้ที่ราวแขวนผ้า แล้วก็เดินไปล้างหน้า แปรงฟันที่อ่างล้างหน้า ในขณะที่เรากำลังแปรงฟันอยู่นั้น อยู่ๆเราก็รู้สึกขนลุกไปทั่ว ตอนแรกก็คิดว่าเพราะอากาศมันหนาว เราก็เลยขนลุกละมั้ง สักพักหนึ่ง เราก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนกำลังยืนมองอยู่ที่มุมห้องน้ำ ตรงที่มีราวแขวนเสื้ออยู่ ความรู้สึกมันคล้ายๆกับว่า ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่หรือทำอะไรก็ตามแต่ มันจะมีคนกำลังจ้องมองมาที่เราอยู่เสมอ และเราก็จะรู้ทันทีว่ามีคนกำลังจ้องมองเราอยู่ ในตอนนั้นเรากลัวมาก เลยรีบอาบน้ำ สายตาก็ได้แต่จ้องมองตรงมุมห้องน้ำ ที่ไม่มีอะไรเลยตลอดจนกระทั่งอาบน้ำเสร็จ พออาบน้ำเสร็จ ตอนที่เรากำลังจะเอื้อมมือไปหยิบเสื้อผ้ากับผ้าขนหนูตรงราวแขวนผ้า ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมุมห้องน้ำ เราก็ได้แต่เหล่ๆ ไม่กล้ามองตรงๆ แล้วก็รีบคว้าเสื้อผ้ามาทันที ตอนที่เรากำลังจะคว้าผ้าขนหนูนั้น แต่จู่ๆราวแขวนผ้าก็ตกลงพื้นเสียงดังลั่น เราได้แต่ใจเต้นแรง รีบถอยหลังไปยืนตรงกลางห้องน้ำอย่างอัตโนมัติ ได้แต่ยืนนิ่งอยู่สักครู่หนึ่ง ความรู้สึกในตอนนั้น ใจมันเสียไปหมดแล้ว สติเราแทบจะแตกอยู่แล้ว เราได้แต่มองไปยังมุมห้องน้ำ และเราก็สูดหายใจเข้าลึก ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า เราคงคิดไปเองแหละ ไม่มีอะไรหรอก จากนั้นเราก็เดินไปเก็บเสื้อผ้าที่ตกลงพื้น แล้วก็รีบแต่งตัว และเอาราวแขวนผ้าไปใส่ไว้ที่เดิม แล้วก็รีบเผ่นออกจากห้องน้ำทันที แต่ก่อนที่เราจะเปิดประตูออกจากห้องน้ำไป เราก็ยังไม่ลืมที่จะเหลือบไปมองตรงมุมห้องน้ำตรงนั้น ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกกลัว กลัวจนไม่อยากอยู่ในห้องน้ำต่อ จึงรีบเปิดประตูออกไป พอออกจากห้องน้ำมาเราก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก มันเหมือนอยู่กันคนละโลก ซึ่งออมมันก็ถามเราว่า มีอะไรวะ กูได้ยินเสียงดังในห้องน้ำ มึงทำอะไรตก เราก็เลยตอบมันกลับไปว่า ไม่มีอะไร แค่เราเสื้อผ้าตกเฉยๆ มึงไปอาบได้แล้ว กูจะนอนแล้ว ในขณะที่ออมมันอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เราก็มานอนเล่นบนเตียง คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ตอนที่เรากำลังจะเผลอหลับตา อยู่ๆ ก็เหลือบไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งในหน้าจอทีวี เราเหลือบไปเห็นเงาบางอย่างสีดำๆอยู่ในจอทีวีที่ไม่ได้เปิดไว้อยู่ ลักษณะที่เห็นในจอทีวีในตอนนั้น มันเหมือนกับมีคนมานั่งพับเพียบอยู่ข้างหลังเรา ขณะที่เรานอนตะแคงอยู่ เราเห็นคนกำลังนั่งก้มหน้า ผมรกรุงรัง ยาวประบ่า ปิดบังใบหน้า ลำตัวยาวๆ เรียวๆ ซูบผอม เราเห็นเขาเอามือสองข้างไว้ที่หน้าตัก ดูลักษณะไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นั่งอยู่ตรงข้างหลังเรา แต่ในตอนนั้นเราก็ไม่ได้ถึงขั้นตกใจอะไรมาก เราได้แต่งงๆอยู่แบบนั้น ตาก็มัวแต่เพ่งมองเข้าไปในจอทีวี ก็ได้แต่งงๆว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไร แล้วก็หันกลับไปมองที่กำแพง ก็ไม่เห็นจะมีอะไร เห็นเป็นกำแพงสีขาวว่างเปล่า แล้วเราก็หันกลับมามองที่จอทีวี ปรากฏว่าเราก็เห็นเป็นภาพเดิม มีคนนั่งก้มหน้าอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่เรากำลังสงสัยว่า สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรกันแน่ เราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า สิ่งที่เราเห็นคงเป็นเงาของตุ๊กตาลิงที่เห็นผ่านจอทีวีนั่นแหละ ซึ่งในความเป็นจริง เงาที่เราเห็นมันก็อยู่คนละตำแหน่งกับตุ๊กตาลิง มันอยู่คนละมุมกัน เราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองแบบวิทยาศาสตร์ว่า แสงไฟคงสะท้อนทำให้เงาตุ๊กตาลิงเห็นเป็นสองภาพ ขณะที่เรากำลังปลอบใจตัวเองอยู่นั้น ออมก็อาบน้ำเสร็จพอดี แล้วมันก็ให้เราลุกไปเปิดทีวีเพราะห้องมันเงียบมากเกินไป ในตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้วด้วย มันเป็นเวลาประมาณเกือบๆตีหนึ่ง เราก็เลยลุกจากเตียงเดินไปเปิดทีวีให้มัน แล้วก็กลับมานอนบนเตียงโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ส่วนออมมันก็กลับไปเล่นเกมต่อ ต่อมาเราก็ได้เผลอหลับไปสักระยะหนึ่ง แต่จู่ๆเราก็สะดุ้งตื่นและคิดในใจ อ้าว ทำไมออมมันไปนอนข้างล่างหรอวะ ทำไมมันไม่ขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกัน ไฟก็ไม่ปิด ทีวีก็ไม่ปิด เราก็เลยลุกไปหยิบมือถือ เพื่อที่จะดูนาฬิกา ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นเวลาตี 3กว่าๆแล้ว เราก็เลยลุกจากเตียงเพื่อที่จะไปปิดทีวี ตอนที่เรากำลังจะปิดทีวี ภาพที่เราเจอในตอนนั้น มันก็ทำให้เราสงสัยว่าสรุปแล้วไอ้สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราก็ปิดทีวี พอปิดทีวีปุ๊บ เราก็ยืนมองในหน้าจอทีวี ซึ่งเป็นสีดำสนิทในทันที แล้วคิดในใจว่าเราจะเห็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมันยังอยู่เหมือนเดิมวะ เงาที่เห็นอยู่บนเตียงก็เหมือนเดิม หรือทีวีจะเสียวะเนี่ย มีรอยร้าวอะไรหรือเปล่า ทุกทีที่มันนอนก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่หว่า เอ๊ะ หรือว่าทุกครั้งก็มีเงาสะท้อนอย่างนี้ หรือว่าเราไม่ทันสังเกตวะ เราได้คิดในแง่ดีว่าคงไม่มีอะไรหรอก แล้วก็เดินกลับไปนอนโดยที่ไม่ได้ปิดไฟ เพราะในใจก็เริ่มที่จะกลัวขึ้นมาแล้ว ใจเรามันรู้สึกหวิวๆยังบอกไม่ถูก ได้แต่พยายามแย้งกับตัวเองว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก ส่วนออมมันก็นอนหลับอยู่บนพื้น ตอนนั้นในใจเราก็เริ่มผวาขึ้นมาแล้ว สติสตังเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เราไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้ว เรากลัวขึ้นมาแล้ว เรากลัวจนไม่ยอมหลับตา ได้แต่มองเงาที่สะท้อนอยู่บนทีวีอยู่แบบนั้น แต่จู่ๆเราก็นึกถึงรูเมทของออมขึ้นมา ว่าตอนนี้มันอาจจะกำลังกินเหล้ากันอยู่ เราก็คิดได้ว่าทำไมเราไม่ไปหามันซะ ยังจะดีกว่าอยู่ในห้องนี้ อยู่ในห้องที่เห็นอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นเราคิดอย่างใจสั่น ได้แต่ตั้งสตินับในใจ 1 2 3 จากนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วรีบวิ่งไปเปิดประตูที่อยู่ด้านหลัง วิ่งสุดฝีเท้ามุ่งหน้าไปยังห้องสุดท้าย แล้วเปิดประตูห้องที่รูเมทกับเพื่อนผู้ชายอยู่ทันที ซึ่งพวกมันกำลังชูแก้วเพื่อที่จะชนแก้วกันอยู่ พอพวกนั้นมันเห็นเรามันก็ตกใจ รูเมทเห็นสีหน้าเราไม่ค่อยจะดีเลยถามว่า มีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าตื่นแบบนั้นวะ เราก็เข้ามาในห้องนั่งข้างๆรูเมทแล้วบอกว่า อ๋อไม่มีอะไรหรอก กูสะดุ้งตื่นก็เลยนอนไม่หลับ ก็เลยกลัว ก็เลยขอมานั่งอยู่ด้วย ได้ไหมล่ะ เพราะออมมันหลับไปแล้ว ซึ่งรูเมทได้ยินดังนั้นก็พยักหน้า แล้วพวกมันก็กินเหล้ากันต่อ พอนั่งไปได้สักระยะหนึ่งเราก็ง่วงนอนแล้วก็หาวตลอด เราถามรูเมทว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เพราะเรากะจะนั่งอยู่นี่จนถึงเช้าเลย ไม่อยากกลับไปที่ห้องของออมมันแล้ว ซึ่งรูเมทก็เลยยกนาฬิกาขึ้นดู แล้วตอบแล้วว่าตอนนี้ ตีสี่ 04 นาที เวลาผ่านมาสักพัก เราก็นั่งหลับไปทั้งแบบนั้น รูเมทมันคงเห็นว่าเราคงจะง่วงนอน มันก็เลยปลุกเราเพื่อที่จะให้เรากลับไปนอนที่ห้องของออม แล้วเราก็บอกมันว่าไม่เป็นไร ไม่นอนได้ไหมขอนั่งแบบนี้แหละ เพราะเราไม่กล้าเล่าให้ฟังว่าเราได้ไปเจออะไรในห้องของมัน เรากลัวว่ามันจะเกิดเรื่องขึ้นอีก เราก็กลัวว่าเล่าแล้วเพื่อนมันจะไม่เชื่อ แน่นอนว่ามันทำให้รูเมทคะยั้นคะยอเราให้บอกไปนอนในห้องได้แล้ว เราก็เลยบอกรูเมทไปว่าไม่เอา เรากลัวทางเดินมันมืด เพราะว่าด้านหลังมันเป็นป่า ส่วนรูเมทก็หวังดีกับเราเหลือเกิน มันก็บอกเราว่ามันจะไปส่งเราที่ห้อง เรานี่ทำหาอะไรไม่ถูกเลย จะแย้งมันก็ไม่ได้ ได้แต่พยักหน้าแล้วก็คิดในใจ มันคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง หลังจากนั้นก็เดินกลับไปที่ห้องของออม ส่วนรูเมทมันก็เดินกลับไปกินเหล้าต่อที่ห้องของเพื่อนผู้ชาย แล้วเราก็เดินกลับมานอนที่เตียง ส่วนออมมันก็ยังนอนอยู่บนพื้นเหมือนเดิม ตอนแรกเราพยายามที่จะฝืนใจตัวเองไม่ให้มองไปยังทีวี แต่มันก็ห้ามใจเอาไว้ไม่ได้ ก็เลยเผลอมองไปจนได้ และสิ่งที่เราเห็นที่อยู่ในจอทีวีนั้น มันทำให้หัวใจของเราตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ตอนนั้นเราคิดในใจ โอ้โหเหี้ยว่ากูอยู่ไม่ได้แล้ว กูไม่ได้คิดไปเองนั่นแหละ กูเจอเต็มๆแล้วงานนี้ ในความรู้สึกตอนนั้น เราได้แต่จ้องมองไปยังจอทีวี สลับกับหลับตาอยู่แบบนั้น เราไม่กล้าที่จะลุกขึ้นจากเตียง กลัวว่าเงาร่างนั้นมันจะขยับมานั่งใกล้ๆ หรือมันอาจจะยืนขึ้น เลยได้แต่นอนนิ่งๆ ด้วยหัวใจที่เต้นแรงทำให้เราหายใจแทบไม่ทันสักระยะใหญ่ๆ จนเราเกิดรู้สึกโมโหขึ้นมา เราคิดในใจ ง่วงก็ง่วง กลัวก็กลัว เอาวะ จะเจออะไรก็ช่างแม่ง ถ้ามาหลอกกู กูจะสาปแช่งแม่งคอยดู แต่จู่ๆ ออมมันก็ลุกขึ้นมานอนบนเตียงกับเราข้างบน โดยออมมันจะนอนติดกับกำแพง ส่วนเราก็ยังคงมองไปยังหน้าจอทีวี ที่เงานั้นยังคงอยู่ ในตรงที่ออมมันนอน ลักษณะนี้มันเหมือนกับว่า เรานอนตะแคงหันหน้ามาทางทีวี ส่วนออมมันก็นอนตะแคงหันหน้าเข้ากำแพง และวิญญาณตนนั้นมันก็อยู่ระหว่างเราสองคน ในตอนนั้นเราง่วงมาก เราไม่สนใจอะไรแล้ว มันอยากทำอะไรก็ทำ เมื่อคิดดังนั้นเราก็เลยเผลอหลับไป พอรุ่งเช้าเมื่อแสงสว่างส่องทะลุม่านเข้ามา มันก็ทำให้เราตื่นนอน เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ปรากฏว่าตอนนั้นมันราวๆ 10 โมงเช้าแล้ว เราก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำตามปกติ โดยที่ลืมเรื่องเมื่อคืนไปซะสนิทเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเราอาบน้ำมาเสร็จแต่งตัวแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ แล้วก็ลุกไปปลุกออมให้เดินไปอาบน้ำ ขณะที่ออมมันกำลังอาบน้ำ เราก็มานอนเล่นบนเตียง แล้วก็เหลือบตาไปมองทีวี ก็เลยนึกขึ้นได้ถึงเรื่องเมื่อคืนว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง เรานอนมองเข้าไปในจอทีวีที่มันไม่ได้เปิดทิ้งไว้เหมือนเดิม ปรากฏว่าเงาในนั้นหายไปแล้ว เห็นแต่กำแพงสีขาวที่ว่างเปล่า เราก็เลยสงสัยว่านี่เราเจอผีจริงๆเหรอวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรา เห็นตัวเป็นๆชัดๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น เราก็เลยตั้งสติเรียบเรียงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น จากนั้นก็เลยสรุปได้ว่า มันจะต้องเป็นเสียงดังที่เกิดจากบางสิ่งที่กระเด็นใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ แล้วออมมันก็ทักขึ้น มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ ระหว่างที่กำลังคิดอยู่ ออมมันก็เดินออกจากห้องน้ำพอดี แล้วเราก็เลยเล่าเรื่องราวให้ออมฟังว่า เมื่อคืนกูนอนไม่หลับเลย กูโคตรกลัวเลย กูเลยวิ่งไปห้องรูมเมทมึงที่นั่งกินเหล้าอยู่อีกห้องนึงอะ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เล่าให้มันฟังว่าเราเจอเงาปริศนาสะท้อนผ่านทีวีที่ห้องมันในขณะที่ทีวีปิดอยู่ แต่คำตอบของออมมันก็ทำให้เราตกใจมาก ออมมันบอกเราว่าตอนนั้นมันรู้อยู่แล้วว่าเราได้วิ่งไปอีกห้องหนึ่ง เพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้นอน แต่มันลืมตาไม่ได้ มันอยากจะตะโกนเรียกให้เราช่วย แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันขยับตัวไม่ได้ เพราะว่าผีนั่งทับมันอยู่ เมื่อเราได้ยินดังนั้น เราก็ตอบมันกลับไปว่า จริงเหรอว่ามึง กูขอโทษ กูคิดว่ามึงหลับอยู่ และเราก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อคืนให้มันฟัง มันที่ได้ฟังก็ตกใจ บวกกับโมโหที่ทำไมวิญญาณถึงต้องตามพวกเรามา เราไปทำอะไรให้มัน มันถึงต้องตามมาหลอกมาหลอนเรา ทำไมมันต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรา น่าจะต่างคนต่างอยู่ จากนั้น เรากับออมและรูเมทก็ไปนั่งกินข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็นั่งคุยกันเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เราปรึกษากันว่าวิญญาณที่เราเห็นเมื่อคืนอาจจะติดตามออมมา ตอนที่ออมมาทักขึ้นแน่ๆ ดังนั้นเราจะต้องหาวิธีที่จะส่งวิญญาณไปยังที่เดิมที่เขาอยู่ให้จงได้ เวลาผ่านไปจนถึง5 โมงเย็น มันถึงเวลาที่ออมจะต้องขับมอไซค์มาส่งเราที่บ้าน เราก็เลยบอกมันว่า ออม มึงเรียกวิญญาณที่ตามมาให้ขึ้นรถไปกับพวกเราเลยนะ แล้วบอกวิญญาณตนนั้นให้ลงที่เดิมไม่ต้องตามมาด้วย ออมก็ตอบตกลง จากนั้นเรากับออมก็เดินไปยังลานจอดรถที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ ออมเป็นคนขับ ส่วนเราก็เป็นคนซ้อนเหมือนเดิม แล้วออมก็พูดขึ้นว่า กูบอกให้ผีตามพวกเรามาแล้วนะ แล้วกูก็บอกว่าจะไปส่งที่เดิม ถ้าส่งที่เดิมแล้วก็ไม่ต้องตามมาอีก ถ้าตามมาอีกจะแช่งไม่ให้ผุดได้เกิด แล้วก็ขอร้องให้ต่างคนต่างอยู่ และเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ เราที่ได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ได้ชวนคุยเรื่องอื่นไปต่างๆนานา จนกระทั่งไปถึงทางโค้งที่เดิมที่เรากับออมได้ยินเสียงปริศนา คล้ายก้อนหินกระเด็นโดนใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ จู่ๆออมมันก็เงียบไป เราก็นึกแล้วล่ะ ออมมันคงบอกให้วิญญาณลงจากรถ เราให้ไปอยู่ในที่ที่เขาอยู่ พอออมขับรถมาจอดที่หน้าบ้านเรา เราก็บอกกับออมว่าขับรถกลับหอดีๆล่ะ มีสติด้วย มันอันตราย ถึงหอแล้วมึงก็ทักแชทบอกกูด้วย จากนั้นมันก็ขับรถกลับ ส่วนเราก็วิ่งไปหาแม่ แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟัง ถึงได้มารู้ที่หลังว่าทางโค้งนั้นมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก และส่วนมากก็จะไม่ค่อยรอดกัน แม่เล่าว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นเป็นช่วงตอนเย็นที่เด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้าน มีน้องอยู่คนหนึ่งอยู่ชั้นมัธยมปลาย กำลังขับมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ฝั่งเลนซ้าย เพื่อที่จะขับรถกลับบ้านด้วยความเร็ว ก่อนที่จะใกล้ถึงทางโค้ง ซึ่งจะมีกำแพงสูงกั้นไม่อยู่ จู่ๆก็มีเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์มาตีคู่อยู่ฝั่งขวา ชวนคุยกันตามประสาเด็กนักเรียน ซึ่งมันก็ทักว่าขับรถกลับบ้านดีๆนะ ไอ้น้องคนนั้นก็หันกลับมายิ้มว่าเออกูไปละ จากนั้นเมื่อหันกลับมาก็ขับรถชนเข้ากำแพงตายคาที่ แม่บอกว่าทางโค้งนี้คงเป็นที่ที่เหมือนจะต้องมีตัวตายตัวแทนอยู่เสมอ แม่เราก็บอกว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปทำบุญที่หน้าบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านเราจะมีพระมาบิณฑบาตทุกเช้า แม่บอกให้เราอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้วิญญาณที่เราได้เจอเมื่อคืน เพื่อให้ไปสู่ในภพภูมิที่ดี ในตอนเช้าเราก็ตื่นมาทำบุญให้กับวิญญาณดวงนั้นให้ไปสู่สุคติ หลังจากนั้น เราก็ไม่เคยเจอวิญญาณปริศนาตนนั้นอีกเลย ส่วนออมก็ไม่เคยเจอเช่นกัน หลังจากเรื่องในคราวนั้น เมื่อเรากับออมได้ยินเสียงอะไรดังที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ก็จะไม่ยอมหลุดปากทักเด็ดขาด แม่เราเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆในสมัยก่อน คนโบราณที่ชอบเล่นไสยมนต์ดำ หากวันนี้เป็นวันพระก็จะปล่อยของไม่ให้เข้าตัว ให้ไปตกที่บ้านอื่นแทน และเวลาเสียงดังจากหลังคาบ้าน หรือดังรอบๆบริเวณบ้าน หากคนในบ้านทักของที่หมอไสยมนต์ดำปล่อยออกมา ก็จะเข้าไปในบ้านได้ มันจะเข้าตัวเจ้าของบ้านหรือคนในบ้าน และเมื่อในยามค่ำคืนหากได้ยินเสียงอะไรดัง เขาจะไม่ให้คนในบ้านทักเป็นอันขาด เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในบ้าน เรื่องเล่านี้ยังมีภาค2นะครับ เป็นเรื่องเล่าของคุณแม่ของเจ้าของกระทู้นะครับ แล้วก็จะมาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ จบครับ